พี่น้องครับวันนี้สวนมะยงชิด 1931ครับ มา แบ่งปันความรู้นะครับ เรื่องของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่เราใช้เป็นประจำในสวนของเรานะครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัว ที่ช่วยในการย่อยสลายนะฮะ ของ ซากพืช หรือว่าปุ๋ยคอกนะฮะ ทีนี้เราที่น้ำที่เราจะใช้นะครับ เราใช้น้ำธรรมชาตินะครับ จากสระ เพราะน้ำในสระมันจะมีจุลินทรีย์ ที่เป็นประโยชน์เยอะนะฮะ วันนี้เราจะมา เริ่มทำการ ใช้ ผสมส่วนผสมนะครับ เรามีไข่นะครับ เรามีไข่มีชูรสนะครับแล้วมีกะปินะครับ ส่วนผสมอัตราส่วนส่วนผสมของเรานะครับ เราจะเริ่มจากกะปิก่อนนะครับ วันนี้เรามี กะปิปริมาณที่ไม่ค่อยเยอะนะฮะเราเตรียมมา แค่กระปุกเดียวนะครับ เราจะใช้ กะปิ1ช้อนนะครับ ต่อไข่3ฟองนะครับ แล้วก็ผงชูรส เดี๋ยวเราจะลองกรองกะปิดูก่อนนะครับว่า กระป๋องนี้มันจะได้กี่ช้อนนะครับ กลิ่นมันจะหอมนะครับแมลงวัน2ครับ3ครับ ปริมาณก็ประมาณได้4ช้อนโต๊ะนะ4ช้อนนะครับ ชูรสเราก็ซื้อมาซองนึงนะครับ ช้อนหนึ่งเราจะใส่ กะปิ1ช้อนต่อชูรส2ช้อนนะครับ เราก็จะใส่1ช้อน2ช้อน3ช้อน ช้อน5ช้อน6ช้อนนะฮะตอนนี้เราได้ ส่วนผสมกะปิอยู่4ช้อน4 3 12นะฮะเราก็ใช้ไข่ประมาณ12ฟองครับ นี่คือเราซื้อ ไข่นะครับพี่น้องซื้อมาจากตลาด ไข่ตัวเนี้ยเขาเรียกไข่เปลือกอ่อน ไข่เปลือกอ่อนนี่มันจะมีราคาถูกกว่าไข่เปลือกธรรมดานะครับ เปลือกมันจะบางนะครับพี่น้อง มันจะมีขายตามร้านแผงไข่นะครับ อันนี้ก็ไม่ทิ้งนะครับ พอดีเราไม่ได้เอาโม่มาทุกทีถ้าเราที่เราเอาเครื่องบดมา เราก็จะบดเปลือกไข่ตอนนี้วันนี้เราไม่ได้เอามานะครับ วันนี้เราเข้ามาทำในสวนนะครับ เปลือกไข่นี่ทิ้งไม่ได้นะครับ ของดีมีประโยชน์ครับ ประโยชน์เยอะครับ ใช้ใส่ต้นไม้ครับพี่น้องครับจากการที่เราได้ไข่นะครับ12 ฟองแล้วนะครับ กะปิ4ช้อนนะครับ ชูรส8ครับ ทำการตีไข่ให้เข้ากันนะครับตีส่วนผสมให้เข้ากันครับ เราทำเป็นประจำครับตัวนี้ ที่เราทำไปแล้วก็มีนะครับสาธิตที่เราทำไว้ยังเหลืออยู่นะครับ ทำเยอะครับเพราะว่าเรา คลิปที่แล้วเราทำไปก็คือเราใส่ ปุ๋ยคอกเราก็ เท ราดสังเคราะห์แสงลงไปเลยนะครับ เราไม่ได้พ่นนะครับพี่น้องเพราะว่าเวลาเราไม่เยอะครับพี่น้อง แล้วก็รอให้น้ำ พอดีช่วงเย็นมาฝนก็ตกครับ โชคดีหน่อยครับปีนี้ ฟ้าฝนดีครับเมษาก็มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับที่เราทำไปแล้วนะครับสังเคราะห์แสงที่เราทำไว้นะครับ ตัวนี้เราทำไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาครับ ชมครับพี่น้องครับ ครับจากการที่เรา คนส่วนผสมไม่ ทั่วกันแล้วนะครับเราพอประมาณครับ อันนี้ถ้าหากบางท่านนะครับที่เริ่มทำใหม่ถ้าหากท่านไม่มีหัวเชื้อนะฮะ ถ้าไม่มีหัวเชื้อก็ท่านสามารถที่จะใส่นมเปรี้ยวนะครับ อาจจะเป็น ที่มีแลคโตบาซิลลัสนะฮะทีนี้เราจะใส่หัวเชื้อนะครับเพราะเรามีหัวเชื้อ เราก็ลด ตัว นมเปรี้ยวลงนะครับ เพราะว่าเรามีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่ในนี้แล้วนะฮะเราก็จะไป ผสมให้เขานะฮะ ตอนนี้ที่ส่วนผสมของสวนเรานะครับที่เราทำนะครับ ปริมาณ ส่วนผสม1ช้อน2ช้อนนะฮะต่อน้ำ 1.5 ลิตรนะฮะ วันนี้เราจะทำทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะครับ เราก็จะใส่ ตัวนี้ไป2ช้อนนะฮะ เราจะใส่ตัว 1.5 ไป2ช้อน แต่ถ้าเราขวดใหญ่นะครับขวดใหญ่นี้เราจะใส่ผสมไป5ช้อนนะฮะ ปกติแล้วส่วนผสมก็ประมาณ4ช้อนครึ่ง แต่เราก็ใส่ไป5ช้อนนะครับ 5 ช้อนนะฮะ หัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อปกติแล้วตอนนี้เราก็จะใส่ไป2ช้อน แต่ตอนนี้เราจะใส่1ประมาณ5ช้อนครับพี่น้อง อันนี้ครับ แต่ถ้ามันเป็นตัวนี้เราจะใส่แค่2ช้อนพอนะครับ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ก็การ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็มีวิธีทำกันง่ายๆนะครับ ทำง่ายแต่ประโยชน์สูงนะฮะ ช่วยในการย่อยสลายของ ปุ๋ยคอก การทำปุ๋ยหมักนะฮะ ฟองปุ๋ยหมักเราก็ใช้ตัวนี้ราดเข้าไปนะครับเวลาเราทำฟองปุ๋ยหมัก ทำไว้เยอะๆครับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ราคาปุ๋ยมันก็แพง ตอนนี้เราก็มาเสริมใช้ส่วนเสริมของเขานะครับตัวนี้ช่วงนี้ ก็จบคลิปของการทำสังเคราะห์แสงนะครับ ขอก่อนจบขอกดติดตามกด ไลค์ให้กำลังใจนะครับเพื่อคลิปหน้าเราจะได้ทำ สาระที่มีประโยชน์ให้พี่น้องได้รับชมกันต่อไปครับขอบคุณครับ